เหรียญแรก ตั้งตู้ให้เขานะ เหมือนตั้งใหม่เลย นี่เกี่ยวหัวเลย
สบายรถส่งแต่ชอบตังให้
โอ้โหเกือบ2 เหรียญ ขอบคุณครับเนี่ยขาจะหมุนเยอะหน่อย โอ้โห ก็ไม่เอาเหรียญก่อนเหรียญจะหมดแหละ นี่โอ้โห ดูความหัวทิ่ม
คุณค่ะ โอ้ย
นี่อย่างน้อยก็ให้มันอยู่แถวนี้ก่อน เหรียญที่6แล้วเพื่อนๆดื้อมาก แต่ดูจากแรงขาคีบแล้วเนี่ย เราไอ้นี่ได้เลยนะ น่าจะคีบขึ้นได้เลย โอ้โห มันไม่ขึ้นมาหมด
ลองเล่นดิทวงค่ะ
ฮึบ โอ้โห นี่มันนักมวยเก่าวะเนี่ย หลบไปหลบมาเก่งจริง ฮึบ เอาไปดี นี่ ต้องอย่างนี้สิครับขอสนิมหน่อยไม่ได้ไลฟ์คลิปนานแล้วเย่